ต้องดูก่อนนะ จาก 7:50 ถึง 12:50 เนี่ย มันใช้เวลาทั้งหมดกี่ชั่วโมงเนี่ย อ้าว มาดูโจทย์กันเร็วนะครับ ข้อนี้เขาบอกว่าอะไรเอ่ย <laughs> รถไฟขบวนหนึ่ง <laughs> แค่โจทย์ก็4บรรทัดละ ท้อหน่อยนะครับ แต่ได้แค่ท้อนะ แต่ก็ต้องทำ <laughs> รถไฟขบวนหนึ่ง เดินทางออกจากชานชาลา ตอน 7:50 จากหัวลำโพงนะ 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หมายความว่า 1 ชั่วโมงรถไฟคันนี้วิ่งได้ 55 กิโล มีอีกรถอีกดีเซลออกจากสุรินทร์ทั้งสองมาเจอกันที่เวลา 12:50 นาทีนะวาดรูปก่อนเพื่อง่าย อันนี้หัวลำโพง อันนี้สุรินทร์ตอน 7:50 รถออกไป 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้ก็ออกมาเจอกัน อันนี้ตอน 7:50 7:50 นะ ตอน 12.50 มาเจอกัน รถไฟขบวนที่ 1 กับขบวนที่ 2 อ่ะ มาเจอกันละนะครับผม ตอน 12.50 เขาบอกว่าระยะทางของ 2 สถานีนี้ต่างกันอยู่ 450 กิโลเมตร โอ้ ทำไงดี ต้องดูก่อนนะ จาก 7:50 ถึง 12:50 เนี่ย มันใช้เวลาทั้งหมดกี่ชั่วโมงเนี่ย 5 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นหาระยะทางจากตรงนี้มาถึงตรงนี้ได้สิ ก็คือ 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้เวลาไป 5 ชั่วโมง 5 5 25 ใส่ 5 ทด 2 5 5 25 ใส่ 5 ทด 2 เป็น ตัวนี้เป็น 275 กิโลเมตร คราวนี้ เพราะฉะนั้นระยะทางจากจุดที่เจอไปถึงสุรินทร์เนี่ย ระยะทางเท่าไหร่ก็เอา หาไงดี ก็เอา 450 ลบด้วย 275 ใช่ไหมครับผม อันนี้เหลือ 4 เนาะ อันนี้เป็น 10 อันนี้ได้เป็น 5 อันนี้ 4 ไม่พอ อันนี้เหลือ 3 อันนี้เป็น 10 14 ลบ 7 เหลือ 7 175 กิโลเมตร ตรงนี้ 175 กิโลเมตร หาว่าความเร็ว หาไงนะ ก็เอาระยะทางหารด้วยเวลาเนาะ ก็คือ 175 หารด้วย 5โอ้ ทำไงดี ผมก็ไม่ค่อยเก่งหารด้วยสิ ตั้งหารไปเลย 5 5 อะไรได้ 17 5 30 5 เหลือ 25 5 5 25หมดพอดี เพราะฉะนั้นรถไฟจากสุรินทร์วิ่งด้วยความเร็ว 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตอบข้อไหนครับ ตอบข้อนี้
เป็นยังไงกันบ้างครับทำถูกหรือเปล่าครับสำหรับคนที่ทำถูกแล้วนะครับ ก็หาโจทย์มาทำเพิ่มเติมไปเรื่อยๆ แต่สำหรับน้องๆคนไหนที่ยังทำไม่ถูกนะครับ ก็อยากให้ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าครับ ซึ่งผมก็ได้สอนวิธีการคำนวณนะครับลำดับอนุกรม เลขต่างๆ การคำนวณจากตารางนะครับผมต่างๆ รวมถึงสัญลักษณ์ต่างๆ ไปเรียบร้อยแล้ว กลับไปดูคลิปเก่าๆ ในช่องติวกับดรมงกี้ Easy Math ภาคกอได้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตาม รวมถึงกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะสามารถส่งต่อองค์ความรู้ดีๆ ให้กับเพื่อนๆของเรานะครับผม อย่าลืมนะครับ ติวกับดรมงกี้ Easy Math ภาคกอครับ